สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 29 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายนี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะไม่มีทุกวันนะครับมีเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่ 29 สีส้มสีส้มนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นญี่ปุ่นนะครับให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2คลิป2รอบนะครับรอบเช้ารอบแรกก็คือ 9:30 นนะครับออกไปแล้วนะผลปรากฏว่าออกเด้งเด้งนะครับเด้งเด้งบนล่างเลยให้3 4 5มาทั้ง4มาทั้ง5นะครับ ส่วนมากสายลูดนะจะได้กินนะประมาณนี้สายเจาะนี่มักจะพลาดประมาณนี้นานๆ เข้าทีอะไรเงี้ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับรอบเช้านะใครที่โชคดีก็ขอให้โชคดีอีกนะครับ เด้ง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 นะครับใครที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับแต่ถ้าใครเหนื่อยนะ เหนื่อยในที่นี้ก็หมายความว่า หมดนะ หมดอ่อนล้าไม่มีความอาจารย์เคยเป็น เมื่อโดนบ่อยๆเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองจะเหนื่อยจะล้าจะเพลีย จะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันความพ่ายแพ้ไง ความพ่ายแพ้ที่ตรง ทุนน่ะ ประมาณนี้ทุนน้อยอะไรพวกนี้แหละ ก็ให้ทุกท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับสู้ๆนะไปก่อนนะพิจารณาตัวเองด้วยบางทีก็ไม่ใช่ทางของเรานะทางนี้นะก็ขอให้หยุดพักขอให้อะไรๆยาวเลยตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะครับประมาณนี้ทำงานทำการพูดง่ายๆว่าอย่าให้เดือดร้อนตัวเองและคนรอบข้างนะครับประมาณนี้ มันไม่ใช่เราก็หยุดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเอามาชมกันรอบบ่ายนะครับว่ารอบบ่ายเป็นยังไงบ้างนะครับมาชมกันต่อนะรอบบ่ายนะครับ หุ้นนี้คือบ่าย890นะครับเน้นที่8กับ9นะครับ82 83 84 85 86นะครับ92 93 94 95 96เหล่านี้นะครับส่วนเลขวินนะครับ3 4 5 6 8 9 0นะครับ เอามาชมกันใกล้ๆที่คราวนี้ ชมใกล้ๆ ชมใกล้ๆที่อันไหนน่าจะมา เน้นที่8ใช่ไหมครับเน้นที่8ก็8เด่นนะ9รองนะครับ0รองนะ เอา8อะไรดี โอ้โอ้โอ้ยปากกาโอ้ย ยิ่งด้ามรับแพงเป็นเส้นเลย <laughs> เขาเอาคืนเอาคืนก็ได้ เน้นที่8นะ8 9นะครับ เน้นที่83 84 85นะ93 94 95นะครับถ้าเกิดมันเลยมันอาจจะเลยมาทางนี้นะ อาจจะเลยมาทาง86 96นะครับประมาณนี้ ตามนี้นะครับเลขวินนะ ชนชอบรูด8นะครับกับ9นะเน้นที่8นะครับประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีจดไปเอาทุกตัวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะ รูปอาจารย์นิ่งเลย โอ้ย มันเป็นยังไงนี่ฮะ ยึกไปไหม หยุดเลยมันสะดุดเมื่อกี้นี่ ขออภัยด้วยนะครับเห็นเลขครบหรือเปล่าก็ไม่รู้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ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 สวัสดีครับ